ทวีปอเมริกาเหนือ
คริสโตโฟร์ โคลัมบัส นักเดินเรือชาวอิตาลีเป็นคนแรกที่ค้นพบดินแดนทวีปอเมริกาเหนือ ใน พ.ศ. 2235 ต่อมาใน พ.ศ. 2512 อเมริโก เวสปุชชี นักเดินเรือชาวเดียวกันได้เดินทางมาสำรวจอีก และรู้ว่าดินแดนที่พบเป็นทวีปใหม่ไม่ใช่ทวีปเอเชีย จึงตั้งชื่อทวีปใหม่นี้ว่าอเมริกา เป็นทวีปมีลักษณะทางกายภาพที่หลากหลายมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ซึ่งส่งผลดีต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจของทวีป โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกามีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นและมีการคมนาคมขนส่งเจริญก้าวหน้า แต่ทวีปอเมริกาเหนือประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติและมีปัญหาสิ่งแวดล้อมบ่อยครั้ง ลักษณะทางกายภาพ เศรษฐกิจ และสังคมของทวีปแอฟริกาเหนือ ที่ตั้งอาณาเขตและขนาด ทวีปอเมริกาเหนือมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากทวีปเอเชียและแอฟริกา มีเนื้อที่ 24,247,039 ตารางกิโลเมตร ความกว้างของทวีปนับตั้งแต่ช่องแคบเบริงถึงเกาะนิวฟันด์แลนด์ยาวประมาณ 4,820 กิโลเมตร และส่วนหนึ่งที่แคบที่สุดอยู่ที่ขอบปานามา กว้างประมาณ 50 กิโลเมตร ทวีปอเมริกาเหนือตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ ระหว่างละติจูด 7 องศา 15 ลีดาเหนือกับ 83 องศา 38 ลีดาเหนือ และระหว่างลองจิจูด 55 องศา 12 ลีดาตะวันตกกับ 175 องศา 30 ลีดาตะวันออก ทิศเหนือสุดมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนภาคพื้นทวีปเหนือสุดของทวีปอเมริกาเหนือ คือคาบสมุทรบุญเทียม ในประเทศแคนาดา ส่วนดินแดนที่เป็นเกาะที่อยู่ตอนเหนือสุดคือ และมอริชัส ทางตอนเหนือของกรีนแลนด์ ทิศตะวันออกจมมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนภาคพื้นทวีปทางตะวันออกสุดของทวีปอเมริกาเหนือ คือคาบสมุทรแลบราดอร์ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศแคนาดา ทิศใต้ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ มีคลองปานามาเป็นแนวแบ่งเขตทวีป ดินแดนทางทิศใต้ หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ดินแดนภาคพื้นทวีปทางใต้สุดของทวีปอเมริกาเหนือคือ บริเวณปลายคาบสมุทรอาซูอิโร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศปานามา ทิศตะวันตกจมมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตอนเหนือของทวีปมีช่องแคบเบริกันระหว่างทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปเอเชีย ดินแดนภาคพื้นทวีปทางตะวันตกสุดของทวีปอเมริกาเหนือ คือ แลนด์ริปพับลิก รัฐ阿拉斯กา สหรัฐอเมริกา การแบ่งออกภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาเหนือแบ่งออกเป็นสามภูมิภาค หนึ่ง ภูมิภาคอเมริกาเหนือ คือดินแดนที่อยู่เหนือแม่น้ำริโอแกรนด์ ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดา ประชากรในกลุ่มประเทศอเมริกาเหนือส่วนใหญ่เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษ สอง ภูมิภาคอเมริกากลาง นับตั้งแต่ทางตอนใต้ของแม่น้ำริโอแกรนด์มาถึงประเทศปานามาที่ติดกับประเทศโคลอมเบีย มีแปดประเทศได้แก่ ประเทศเม็กซิโก เบลีซ คอสตาริกา เอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา ฮอนดูรัส นิการากัว และปานามา หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน หรือหมู่เกาะเวสต์อินดีส มีประเทศเอกราชทั้งหมด 12 ประเทศ ได้แก่ ประเทศบาฮามาส บาร์เบโดส คิวบา สหรัฐโดมินิกา เกรเนดา เฮติ จาเมกา แอนติกาและบาร์บูดา โดมินิกา ซี คีและเนวิส เซนต์ลูเซียและเซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน และดินแดนที่ยังอยู่ในการปกครองของประเทศอื่น เช่น กวาเดอลูป มาร์ตินีก เนเธอร์แลนด์ แอนทิลลีส ปัวโตริโก ลักษณะภูมิประเทศ ทวีปอเมริกาเหนือมีสภาพภูมิประเทศแตกต่างจากภูมิภาคต่างๆ แบ่งลักษณะภูมิประเทศได้ห้าเขต เขตเทือกเขาสูงและที่ราบสูงทางตะวันตก คือพื้นที่ชายฝั่งตะวันตกด้านมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบด้วยเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนหลายแนว เกิดจากการหดตัวของหินเปลือกโลก เป็นเขตหิมะที่มีเทือกเขาสลับซับซ้อน มีปรากฏการณ์ทางวิทยาเช่น ภูเขาไฟปะทุและแผ่นดินไหวอยู่เสมอ เทือกเขาสูงภาคตะวันตก เริ่มตั้งแต่เทือกเขาตอนเหนือสู่บริเวณช่องแคบเมริโลมาถึงประเทศปานามาทางตอนใต้สุดของทวีปอเมริกาเหนือ และมีแนวทางตอนเหนือไปถึงเทือกเขาแอนดีสในทวีปอเมริกาใต้ เทือกเขาสำคัญในเขตได้แก่เทือกเขาแอลาสกา ซึ่งมียอดเขาสูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ชื่อเมาน์เดนาลี หรือเมาน์แมคคินลีย์ มีความสูงประมาณ 6,190 เมตร เทือกเขาแมคเคนซี เทือกเขาโคสต์ เทือกเขาร็อกกี้ และเทือกเขาเซียร์ราเนวาดา เทือกเขาสูงเหล่านี้มีที่ราบสูงระหว่างเทือกเขาค้างอยู่หลายแห่งได้แก่ ที่ราบสูงแอลาสกา ที่ราบสูงบริติชโคลัมเบีย ที่ราบสูงเกรทบีซี ที่ราบสูงโคโลราโด ที่ราบสูงเม็กซิโก บริเวณที่ราบสูงบางแห่งเช่น ที่ราบสูงโคโลราโดมีลักษณะภูมิภาคประเทศเป็นโคลทางหุบแนวลึก และมีหน้าผาสูงชันมาก ซึ่งเป็นผลจากการไหลของแม่น้ำโคโลราโด ทำให้เกิดการจัดซ้อนหินและชั้นหินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ แกรนด์แคนยอน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของสหรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา แกรนด์แคนยอนเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก เป็นบริเวณหุบเขาที่ลึกชันซึ่งแสดงถึงกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นซ้ำๆได้แก่ การยกตัวของแผ่นดิน การกระทำของแม่น้ำโคโลราโดด้วยการกัดกร่อนและการทับถมของสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศที่สวยงาม แกรนด์แคนยอนมีความยาวประมาณ 450 กิโลเมตร กว้างโดยเฉลี่ย 15 กิโลเมตร มีความลึกโดยเฉลี่ยประมาณ 2 กิโลเมตร และบางแห่งกว้างถึง 29 กิโลเมตร แกรนด์แคนยอนได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา พ.ศ. 2462 และได้รับการประกาศให้เป็นโล่จากองค์การในฐานะโล่ทางธรรมชาติใน พ.ศ. 2522 เขตที่ราบเป็นที่ราบกว้างใหญ่มีอาณาเขตตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรติดทางตอนเหนือลงมาจนถึงอ่าวเม็กซิโกทางตอนใต้ และทางตะวันตกจากแนวเทือกเขาร็อกกี้มาทางตะวันออก ถึงแนวเทือกเขาแอปพาเลเชีย ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปเป็นที่ราบลุ่มมีที่สูงปรากฏอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งติดต่อกับแนวเทือกเขาร็อกกี้ และพื้นผิวดินในเขตที่มีกรวดทรายและดินเหนียว ซึ่งเกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งทับถม ทางตะวันตกเฉียงใต้ประกอบด้วยดินตะกอนซึ่งเกิดจากการพัดพาของลม ส่วนบริเวณแม่น้ำมิสซิสซิปปีและแม่น้ำสาตาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและเป็นเขตทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ที่ราบในทวีปอเมริกาเหนือ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแมคเคนซีอยู่ตอนเหนือสุดบริเวณเขตหินทางแคนาดาใกล้กับเทือกเขาแมคเคนซี เป็นที่ราบแคบๆมีระดับความสูงจากระดับทะเลประมาณ 200 เมตร และอยู่ทางตอนเหนือมีอากาศหนาวเย็นจึงเป็นบริเวณที่มีประชากรเบาบาง 2 ที่ราบเกรตเพลนเป็นที่ราบกว้างขวางทางด้านตะวันออกของเทือกเขาร็อกกี้เป็นเขตอาบฝน เหมาะแก่การปลูกข้าวสาลี และทุ่งหญ้าสำหรับการเลี้ยงสัตว์เช่น โคเนื้อแกะบริเวณอยู่ทางตอนกลางของประเทศแคนาดาเรียกว่า เขตแพรรี ในเขตแมนิโทบา ซาสแคเชวานและแอลเบอร์ตา มีแม่น้ำซาสแคเชวานไหลผ่านทำให้มีดินและน้ำอุดมสมบูรณ์จึงเป็นแหล่งปลูกข้าวสาลีที่สำคัญแห่งหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือ 3. ที่ราบรอบทะเลสาบเกรตเลกส์และลุ่มน้ำเซนต์ลอเรนซ์ กลุ่มทะเลสาบเกรตเลกส์ประกอบด้วยทะเลสาบห้าแห่ง ได้แก่ ทะเลสาบซูพีเรียร์ มิชิแกน ฮูรอน เฮรี และออนแทรีโอเป็นแหล่งน้ำที่มีอาณาเขตติดต่อกัน ทะเลสาบซูพีเรียเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกระหว่างทะเลสาบแฮรีกับออนแทรีโอมีน้ำตกขนาดใหญ่ชื่อไนแอการา และมีแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ไหลผ่านจากทะเลสาบออนแทรีโอ ลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก เขตที่ราบนี้อยู่ระหว่างแนวเทือกเขาแอปพาเลเชียและเขตหินทางแคนาดา ลักษณะพื้นผิวเป็นดินเหนียวซึ่งเกิดจากตะกอนของธารน้ำแข็ง เป็นบริเวณที่เหมาะแก่การเพาะปลูกและมีการขนส่งน้ำในทวีปที่สำคัญ 4. ที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรี เป็นที่ราบที่มีแม่น้ำหลายสายผ่าน แม่น้ำมิสซิสซิปปีและมิสซูรี รวมทั้งแนวสาขาอื่นๆ ได้พัดพาดินตะกอนมาทับถมกันเป็นบริเวณกว้าง ประกอบกับมีแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ ทำให้เป็นเขตเกษตรกรรมที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือ เขตที่ยังมีแหล่งต่างๆ อยู่มาก ที่ราบชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกและมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นพื้นที่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก มีอาณาเขตทางทิศเหนือ นับจากทางตะวันออกของเทือกเขาแอปพาเลเชียไปทางทิศตะวันออกจนมหาสมุทรแอตแลนติก และลงไปทางทิศใต้ถึงชายฝั่งของอ่าวเม็กซิโก ลักษณะภูมิประเทศของเขตนี้เป็นที่ราบชื้นของแอปพาเลเชียและค่อยๆ ลาดทะลงทางตะวันออกไกล และลาดทะลงทางตอนใต้ถึงอ่าวเม็กซิโก ทางตอนใต้ของเขตนี้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบและอยู่ในเขตอากาศร้อน จึงเหมาะแก่การปลูกพืชเมืองร้อน เช่น ยาสูบ ข้าวเจ้า ฝ้าย และผลไม้ต่างๆ 3. เขตหินเก่าคาเดเชียส เป็นพื้นที่ตั้งแต่ทางตอนเหนือของแคนาดา ทางตะวันออกจนถึงคาบมหาสมุทรแลบราดอร์ ประกอบด้วยหินเปลือกโลกที่มีอายุเก่าแก่ ที่ผ่านการสึกหรอมาเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี เป็นแห่งที่เมืองแร่หลายชนิดทับถมอยู่ ลักษณะของพื้นที่เป็นที่ราบสูงเกือบทั้งหมดเรียกว่าที่ราบสูงลอเรนเชีย อยู่ในเขตมีอากาศหนาวเย็น โดยเฉพาะทางตะวันเหนือของเขตที่มีเกาะใหญ่น้อยอยู่มากมาย พื้นที่ส่วนใหญ่มีธารน้ำแข็งปกคลุม บางแห่งเป็นทะเลสาบ และเป็นทะเลสาบบางแห่งที่พื้นขึ้นจนเมืองผสม